คุณผู้ชมคะปีนี้นี่ญี่ปุ่นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมากทำสถิตินะคะอย่างเมื่อเดือนเมษายนเพียงเดือนเดียวเนี่ยตัวเลขพุ่งสูงขึ้นไปแตะ 3,900,000 คน แต่ตัวเลขนี้กลับหดตัวลงในเดือนถัดมาค่ะซึ่งนอกจากจะเป็นเพราะพ้นช่วงพีคของฤดูท่องเที่ยวไปแล้วสาเหตุอีกข้อหนึ่งยังอาจจะรวมถึงการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยค่ะ การ์ตูนเรื่องนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า The Future I Saw นะคะหรือว่าอนาคตที่ฉันมองเห็นนะคะเขียนขึ้นโดยเรียวทัตสึกิแล้วก็เผยแพร่เป็นครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี 1999 ค่ะการ์ตูนเรื่องนี้ได้รับความสนใจและถูกยกให้เป็นหนังสือทำนายอนาคตหลังจากเนื้อหาในการ์ตูนเตือนว่าจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ในเดือนมีนาคมปี 2011ซึ่งก็บังเอิญตรงกับเหตุแผ่นดินไหวขนาด 9.0 และสึนามิในภูมิภาคโทโฮคุเมื่อวันที่ 11 มีนาคมปี 2011 พอดีนะคะขณะที่การ์ตูนฉบับสมบูรณ์ที่ตีพิมพ์ออกมาเมื่อปี 2021 ระบุว่าในวันที่ 5 กรกฎาคมปี 2025 จะเกิดรอยแยกขึ้นใต้พื้นทะเลบริเวณญี่ปุ่นกับฟิลิปปินส์ส่งผลให้เกิดคลื่นยักษ์สูงกว่าสึนามิปี 2011 3 เท่าพัดถล่มญี่ปุ่นและประเทศใกล้เคียงซึ่งเรื่องราวในหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ค่ะถูกหยิบขึ้นมาพูดคุยจนกลายเป็นกระแสความกังวลในโลกออนไลน์ค่ะ จุดที่ทำให้คนยิ่งกังวลมากขึ้นไปอีกอาจจะเป็นเพราะว่าความประจวบเหมาะของเหตุการณ์ในญี่ปุ่นในช่วงนี้คุณผู้ชมโดยสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเขาตรวจพบการเกิดแผ่นดินไหวเพิ่มขึ้นกว่าปกติเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมาและนับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนะคะญี่ปุ่นเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวแล้วไม่ต่ำกว่า 1,000 ครั้งเกือบทั้งหมดเกิดขึ้นบริเวณหมู่เกาะโทคาระทางตอนใต้ของประเทศค่ะซึ่งตัวเลขนี้ทำสถิติสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 1995 แม้ว่าแผ่นดินไหวส่วนใหญ่จะมีความรุนแรงไม่มากนักค่ะซึ่งที่มีขนาด 5.0 ขึ้นไปเนี่ยเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะรวมทั้งไม่มีรายงานความเสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีความเสี่ยงเกิดสึนามิแต่ทางการก็ขอให้ประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมอพยพรวมทั้งยังมีการตั้งศูนย์จัดการภัยพิบัติขึ้นที่สำนักนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นด้วยค่ะ แม้ว่าตัวนักเขียนการ์ตูนเรื่องนี้จะออกมาปฏิเสธกระแสข่าวเรื่องการ์ตูนทำนายอนาคตพร้อมทั้งระบุนะคะว่าตัวเธอเนี่ย ไม่ได้เป็นนักพยากรณ์ค่ะแต่ข่าวลือที่พูดต่อๆกันบนสื่อสังคมออนไลน์ก็ทำให้คนจำนวนหนึ่งที่มีแผนจะไปเที่ยวญี่ปุ่นตัดสินใจพับแผนการเดินทางโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวเอเชียนะคะอย่างที่ฮ่องกงค่ะผู้บริหารบริษัท EGL Tours ออกมายอมรับนะคะว่าข่าวลือเรื่องการทำนายภัยพิบัติที่แพร่สะพัดบนสื่อสังคมออนไลน์เป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้ชาวฮ่องกงยกเลิกทัวร์และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นลงครึ่งหนึ่งจนทำให้ทางบริษัทต้องออกโปรโมชั่นมาจูงใจให้คนซื้อทัวร์ญี่ปุ่นนะคะเช่นให้ส่วนลดหรือว่ามีประกันแผ่นดินไหวเพิ่มเพื่อให้ลูกค้าเที่ยวญี่ปุ่นได้อย่างอุ่นใจ ข้อมูลดังกล่าวสอดคล้องกับตัวเลขนักท่องเที่ยวจากฮ่องกงที่เดินทางเข้าญี่ปุ่นเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งลดลง 11% จากเมื่อปีที่แล้วนะคะ ขณะที่สายการบินต้นทุนต่ำในฮ่องกงบางสายการบินต้องประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปญี่ปุ่น หรือเตรียมระงับการให้บริการในบางเส้นทางเนื่องจากมีความต้องการลดน้อยลงค่ะ การเกิดแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นถือเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้ามาดูข้อมูลในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาจะเห็นว่าญี่ปุ่นเผชิญเหตุแผ่นดินไหวมากขึ้นกว่าปกติอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะคุณผู้ชม นับย้อนไป1สัปดาห์ญี่ปุ่นเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วมากกว่า 600 ครั้งด้วยกัน ในจำนวนนี้มี 4 วันค่ะ ที่ตัวเลขแผ่นดินไหวทะลุ 100 ครั้งต่อวัน โดยบางครั้งแผ่นดินไหวเกิดขึ้นห่างกันไม่ถึง 1 นาทีนะคะ ซึ่งจากการเก็บข้อมูลสถิติของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นชี้ว่าเหตุแผ่นดินไหวเล็กๆที่มีความรุนแรงไม่มากนัก มักจะเกิดขึ้นหลายๆครั้งนะคะ ตามหลังเหตุแผ่นดินไหวขนาด 5.0 ขึ้นไปค่ะ หัวหน้าฝ่ายสังเกตการแผ่นดินไหวและสึนามิของสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ เพื่อกลบกระแสความกังวลของประชาชน โดยระบุว่าข่าวลือเรื่องของแผ่นดินไหวใหญ่เนี่ยไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มารองรับค่ะ และเป็นเพียงเรื่องโกหก พร้อมทั้งย้ำว่าเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังไม่สามารถคาดการณ์การเกิดแผ่นดินไหวได้นะคะ เพราะว่าจะต้องรู้เงื่อนไขทั้งเรื่องของเวลาสถานที่และความรุนแรง ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่ทางการญี่ปุ่นออกมาแถลงข่าว เพื่อเรียกความเชื่อมั่นในลักษณะนี้ค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วหัวหน้าสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นเองก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือด้วยตัวเองนะคะ โดยระบุว่าเข้าใจความที่คนรู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็เลยได้รับอิทธิพลจากข่าวลวงจนหันไปหลงเชื่อกับสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ย้ำว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้ในญี่ปุ่น คุณพิมพิมลคุณชชาตา จริงๆ เมื่อปีที่แล้วเองทางการญี่ปุ่นก็ออกมาเตือนถึงเรื่องแผ่นดินไหวใหญ่ด้วยเหมือนกัน จนทำให้เกิดกระแสความวุ่นวายขึ้นในประเทศนะคะ แต่ใจจริงของทางการเนี่ยเขาต้องการอยากจะให้ประชาชนมีการเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดค่ะ